แต่ปรากฏว่าหนังสือเล่มนี้คือฉีกอันเก่าทิ้งเอาอันใหม่ ก็คือว่าความไม่มีเหตุผลที่มันมีเหตุผลสรุปนะไอ้ความไร้เหตุผลเนี่ยมันทำให้คนตัดสินใจมันนักต่อนักละแต่ในที่สุดเนี่ยมีนักวิทยาศาสตร์บางคนสามารถจะอธิบายได้ว่าทำไมคนเราถึงตัดสินใจแบบนี้
โอ้แสดงว่านักการตลาดเนี่ยที่เก่งเนี่ยเขาจะเข้าใจพฤติกรรมเหล่านี้
เขาจะทำกับเรา <laughs> ส่วนเรา
เขาจะหลอกล่อเราเขาจะทำกับเรา
เป็นผู้ซื้อ
หนังสือเล่มโปรดของเราในวันนี้นะคะ มากับผู้เชี่ยวชาญ ต้องเรียกด้วยว่ามือหนึ่งระดับประเทศนะคะ ด้าน Cyber Security เรียกว่าความปลอดภัยทางไซเบอร์นะคะ เป็นเพื่อนเต้าเองค่ะ ท่านดร.ปริญญาหอมเอนกนะคะ พี่ออสนะคะ พี่ออสสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
ตอนที่เต้า เชิญพี่ออสว่าพี่ออสจะ
ครับ
เลือกหนังสือเล่มใดนะคะ เพื่อมาเป็นแขกรับเชิญในรายการหนังสือเล่มโปรดของเรา เต้าก็เดาว่าน่าจะเป็นหนังสือที่เกี่ยวข้องกับ IT
ก็เป็นไซเบอร์แน่เลย
ใช่ไซเบอร์ เพราะว่ามันเป็นช่วงยุคที่ต้องเรียกได้ว่า Cyber Security นี่คือมีความเสี่ยงต่อชีวิตเรามากๆ
ครับ
เพราะเราติดอยู่กับโซเชียลติดอยู่กับอะไรที่เป็นไซเบอร์เยอะมาก
ครับ
แต่ปรากฏว่าพี่ออสเนี่ยเลือกหนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นหนังสือภาษาอังกฤษนะคะ Predictably Irrational นะคะ โดยคุณแดน อาเรลีแปลเป็นไทยนะคะว่าพฤติกรรม
พยากรณ์
พยากรณ์นะคะ ทำไมพี่ออสถึงเลือกพฤติกรรมพยากรณ์นะคะพี่ออสค่ะ
คือจริงๆเนี่ยตอนแรกผมก็ไม่รู้จักหนังสือเล่มนี้แต่ว่าได้ทุนเรียนที่อเมริกา ทุนไอเซนฮาว พี่เจ้าคงรู้จักดีทุนนี้
ค่ะ
แล้วก็ไปอยู่อเมริกา พักหนึ่ง แล้วก็ไป visit ตามมหาลัยดังๆ Harvard Stanford MIT อย่างเงี้ยพี่คนนี้แกเป็น professor อยู่ MIT ณเวลานั้นตอนนี้แกย้ายแล้วย้ายมาอยู่มหาลัยดุ๊กเวลาเราไปเนี่ยเราก็จะเจอ professor เจอใครเนี่ยก็จะมีคนบอกต่อๆกันว่าหนังสือเล่มไหนใครเขียนอะไรดี
อืม
อันนี้มันเป็น New York Times Bestseller ตอนที่ผมอ่านเนี่ยยังไม่มีเรื่องอินเทอร์เน็ตเข้ามาเกี่ยวข้องมาก social network อะไรเงี้ยยังไม่มาก
อุ้ยอันนั้นต้อง 20กว่าปีที่แล้ว
ก็คือไงอินเทอร์เน็ตมีแล้วแต่ว่า case study
ค่ะ
เขาเพิ่ง add เข้ามาในเหมือน second edition
อ๋อค่ะ
แล้วก็ราคาก็ถูกลงเล่มแรกนี่ประมาณ800เล่มนี้เหลือแค่300กว่าบาทเองคิโนมี
สมควรมากสมควรมาก
เล่มนี้ถ้าใครต้องการอรรถรสแบบ original ก็คือภาษาอังกฤษแล้วก็ในซีรีส์เขามี4เล่ม เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะก็เลยคิดว่าลองอ่านดูที่ว่ามันเป็นยังไงดีปรากฏว่าก็ไม่คิดอะไรนะคือ professor แกดังแล้วมีชื่อเสียงแล้วหนังสือขายดีมากก็อยากจะศึกษาทางด้านที่มันเป็นแบบพฤติกรรมมนุษย์บ้าง เพราะว่าเราเนี่ยเรียนวิศวะมาใช่ไหมแต่ผมเห็นผู้บริหารหลายคนนะยกอย่างเลยผู้ว่าแบงค์ชาติ ส่วนใหญ่ก็เศรษฐศาสตร์ใช่ไหมเศรษฐศาสตร์เนี่ยผมว่าเป็นผู้บริหารเราก็เรียนโท MBA มาแล้วเอ๊ะอยากรู้ทางด้าน Economics เราก็ไปศึกษาปรากฏว่า traditional economic กับ economics สมัยใหม่ที่เป็น behavioral economics เนี่ยมาคนละศาสตร์กัน และคนนี้เขาเป็นคนผู้นำด้านเศรษฐศาสตร์เชิงพฤติกรรม
อื มันแปลว่าอะไรคะเศรษฐศาสตร์เชิงพฤติกรรม
โอเค อธิบายอย่างงี้เศรษฐศาสตร์ปกติเนี่ยพี่เคยอ่านพวกทฤษฎีเศรษฐศาสตร์ใช่ไหม
Demand Supply
มีอะไรนะอดัมสมิธ
ใช่อดัมสมิธค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยคือมนุษย์จะตัดสินใจทำอะไรซื้ออะไรเนี่ย ขึ้นกับ demand และ supply
ใช่ค่ะคืออุปสงค์และอุปทานมีมากมีน้อยมีความต้องการมากความต้องการน้อย
ใช่มันต้องเป็นเหตุเป็นผลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ปรากฏว่าหนังสือเล่มนี้คือฉีก
ฉีกยังไงคะพี่ออส
อะไรคือฉีกอันเก่าทิ้งเอาอันใหม่ก็คือว่ามนุษย์บางครั้งตัดสินใจแบบไม่มีเหตุผลอยากได้อะของต้องมีอะไรเงี้ยแบบไร้เหตุผลอย่างสิ้นเชิงนี่คือ key ของหนังสือเล่มนี้ คำว่าไร้เหตุผลเนี่ยคือ irrational
ค่ะ
คือไม่มีเหตุผลเราก็นึกว่าไม่มีเหตุผลก็คือไม่มีเหตุผลแต่คนนี้แกมาพิสดารแกบอกไอ้ความไม่มีเหตุผลเนี่ยมันอธิบายได้ มันทำนายได้เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าความไม่มีเหตุผลเนี่ยมันมี pattern มันทำนายได้เนี่ย
มันมีรูปแบบ
มันมีรูปแบบเราจะไม่ตกไปเหยื่อการตลาดทันทีเลย
โอ้แสดงว่านักการตลาดเนี่ยที่เก่งเนี่ยเขาจะเข้าใจพฤติกรรมเหล่านี้
เขาจะทำกับเรา <laughs> ส่วนเรา
เขาจะหล่อล่อเราเขาจะทำกับเรา
เป็นผู้ซื้อถ้าเราไม่อ่านหนังสือเล่มนี้เราก็ซื้อไปแล้ว
จริง
พี่ได้เคยซื้ออะไรมากองกองไว้ที่บ้านแล้วก็ไม่ได้ใช้ปะล่ะ
โอ้ยตึมตึมตึมยิ่งมีแบบว่า
นั่นแหละ <laughs> ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่บางทีเราก็จะบอกว่าเอ้ยเราเนี่ยเหยื่อการตลาดโดยแท้ทรูนะคะเดี๋ยวเรามาคุยกันดีกว่านะคะ บทแรกนะคะเกี่ยวกับเรื่องของความจริงเกี่ยวกับการเปรียบเทียบ พี่ออส
Relativity
ใช่ค่ะ relativity มันเป็นยังไงคะพี่ออส
โอเคยกตัวอย่างสมมุติว่าผมจะสมัครหนังสือเอาหนังสือดังๆชื่อดังอะไรก็ได้ Economist แล้วกันมันก็จะมีปุ่มให้พี่เลือกเข้ามาในเว็บไซต์มีปุ่ม3ปุ่มอันนี้ผมเอามาจากหนังสือเลยนะอยู่ในหนังสือเล่มปัจจุบันนี้เลยเขาบอกว่าเลือกแบบว่าสมัครแบบเป็นสมาชิกเว็บไซต์จำตัวเลขไม่ได้สมมติ65เหรียญแต่ถ้าเกิดว่าสมัครแบบเป็น hard copy 125
ว้าว
เพราะมันมีกระดาษมาไง
ค่ะ
ถ้ามี2อันแค่นี้พี่ก็อาจจะเอาอันที่มันถูกแต่ปรากฏว่านักการตลาดไม่โง่เขาฉลาดกว่าเรา เขามี choice ที่3พี่Harvard Business Review ก็เหมือนกัน
ค่ะ
เสร็จไปเรียบร้อยแล้ว อันที่3ที่มันเจ๋งพี่ก็คือสมัครทั้งเว็บไซต์ด้วยแล้วก็ได้หนังสือด้วย
<laughs> ค่ะ ใช่โบ๊ทเพื่อ
ราคาเท่ากับสมัครหนังสือ
อ๋อมันก็ต้องได้อยู่แล้วเพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นต้องก็ได้ฟรีไง
ก็ได้อยู่แล้วสิ เข้าใจใช่ไหม
ต้องก็ได้ฟรีไง
125เหมือนกันเลยพี่เอาอะไรอ่ะ
แต่ไม่มีทางเอาออนไลน์อย่างเดียวแน่นอน
ใช่แล้วนี่แหละ
ทั้งที่จริงๆแล้วว่าพฤติกรรมของแต้วโดยจริงๆก็อาจจะอ่านแค่ออนไลน์เอาตรงเพราะแต้วก็ขี้เกียจแบก
นี่แหละ ใช่ แต่มันอยากได้ไง
แต่มันไม่ได้ของมันฟรีพี่ออส
ใช่หนังสือมันฟรีไง
ใช่
เอาวะล่ะ
เอา
จบเลย <laughs> ก็เลือกอันแพงไปแล้วไง <laughs> แต่ทริคของเรื่องนี้มันมี
<laughs> ยัง ไงเราก็ต้อง125
คือ choice ที่3พี่ลอง imagine มีแค่2 choice ออนไลน์กับหนังสือพฤติกรรมคนจะเปลี่ยนเลยแต่พอมี choice ที่3ที่มันแบบออนไลน์หนังสือรวมกันแล้วมันเท่ากับ choice ที่2มันเป็นเรียกว่าตัวล่อ
ใช่ เพราะว่าอันนี้นึกถึงตอนที่แต้วเพิ่งกดซื้ออาหารเสริมมาจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะแค่ลองกระปุกเดียวก็พอแต่เขาบอกว่า2แถม1ถ้าเกิดซื้อ3จะแถม3ดังนั้นเราต้องซื้อ3แถม3 แต่เดิมอะก่อนจะเข้าซื้ออะอยากได้1
ครับ
แต่เนื่องจากเราเห็น3แถม3เราก็จะรู้สึกว่าเพื่อไม่ให้เรารู้สึกเสียประโยชน์
ยิ่งฉลาดมากจะยิ่งซื้อมาก
ถูก กด3แถม3เอามาถึงบ้าน กินยังไง <laughs> เดี๋ยวก่อนแล้วถ้าเกิดกินแล้วไม่ชอบอ่ะ
ใช่ไม่ได้คิดตรงนั้นไง
ใช่
เพราะณเวลานั้นมันเห็นประโยชน์ที่มันลดไง
ถูก มันคือเปรียบเทียบ
ใช่
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
มีเคสหนึ่งอันนี้หนังสือไม่มีแต่ตัวเองเลย
คืออะไรคะพี่ออส
เวลาเราไปตามห้างเนี่ยสมมติพี่จะไปซื้อของพารากอนแล้วกันที่เขานิยมทำที่สุดคือบูธเครื่องสำอางเห็นตัวอย่างอันนี้ไม่ค่อยได้ซื้อนะแต่เห็นพฤติกรรมมนุษย์อยู่ก็คือไปซื้อเนี่ยสมมติซื้อมา2ชิ้นละพี่บวกอีกหน่อยได้ลดแล้ว
จริง
ไม่รู้เขาคิดราคามาดีนะพี่คือเราซื้อทุกครั้งที่ไรอ่ะมันจะไม่ถึงไอ้ที่เขาคิดมาทุกทีเลยผมว่าเขามีสูตรคำนวณนะพี่สมมติเราซื้อเนี่ย 4,900 ไข่100อ่ะ
ใช่
5,000 แล้วมันจะได้ลด 10% นะ
ใช่
แต่พี่ไม่ได้ซื้อของ100เดียวหรอก พี่ซื้ออีกสัก1,000
ใช่
<laughs> พี่เข้าใจใช่ไหมผมไม่รู้เขาคำนวณยังไงนะ
ใช่ แล้วถามว่าเอาตรงๆถ้ามีสติสักเล็กน้อยแล้วถามว่าตอนนี้ต้องการจะจ่ายหรือเปล่าก็เปล่า
เป็นอย่างนั้น แล้วนี่กลับมาเรื่องเปรียบเทียบพี่เคยเห็นรูป2รูปไหมที่มันมีวงกลมสีดำ2วงขนาดเท่ากันวงกลมสีดำวงแรกพี่ล้อมด้วยวงกลมเล็กๆวงกลมสีดำวงที่2ขนาดเท่ากันนะล้อมด้วยวงกลมที่ใหญ่กว่าให้พี่มองพร้อมกันปรากฏว่าไอ้วงกลมสีดำที่อยู่กับวงเล็กๆดูใหญ่กว่า
ประหลาดอ่ะ
จริงไหมพี่เรื่องจริง
มันเป็นมายาคติ
มายาคติมันเป็นไปได้ยังไงอ่ะมันก็ของเหมือนกันอ่ะ
เพราะมันมีการเปรียบเทียบไง
ใช่
เวลาถ้าเกิดบอกว่าพี่ออสสูงอ่ะพี่ออสสูงเทียบกับใครอ่ะถ้าเกิดว่าพี่ออสไปเทียบกับนักบาสเกตบอล NBA
เสร็จเลย
ใช่
ใช่
มันขึ้นอยู่กับการเปรียบเทียบจริงๆ
เพราะฉะนั้นเวลาดาราดังที่เขาไม่สูงมากเวลาเขาปรากฏตัวเนี่ยเขาจะซีเรียสมาก ยกอย่างทอมครูซเขาหล่อมากแต่เขาไม่สูงพี่สังเกตเขาชอบไปยืนกับคนสูงไหมไม่ค่อย
ทุกอย่างมันก็เป็นเรื่องของการเปรียบเทียบแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะมีความสุขก็ต้องลดการเปรียบเทียบเรื่องอุปสงค์อุปทานในเล่มเนี่ยเขาพูดเรื่องของไข่มุกนะคะก็จะมีเรื่องของว่าของบางสิ่งอ่ะมันไม่ได้จะมีคุณค่าอะไรหรอกแต่พอเราไปตั้งราคาไว้
ครับ
ปั้งว่าเป็นมูลค่าประมาณนี้แล้วอยู่ในห้างอันแสนแพงพอหลังจากนั้นต่อมาเนี่ยจะกลายเป็นว่าของสิ่งนั้นเนี่ยแพงพี่ออสเคยมีประสบการณ์แบบนี้ไหม
คือการตั้งราคาเนี่ยมันเป็นหลักของพฤติกรรมนี้เลยถ้าเราจะตั้งราคาบางทีต่ำไปมันก็ดูไม่แบบเหมือนปั๊มเอาอะก๊อปปี้เยอะอย่างเงี้ย ก็ไม่อยากได้
จริง
เนี่ยล่าสุดเนี่ยผมเป็นนักกีตาร์นะผมก็ซื้อกีตาร์บอกยี่ห้อเลย Music Man ไอ้กีตาร์เนี่ยนานๆมันจะค่อยทำออกมามันไม่ได้ทำเยอะแต่ว่าตอนออกมากี่รุ่นเนี่ยผมก็ไม่ได้ซื้อแต่มันมีอยู่รุ่นหนึ่งพี่คนที่มันเป็นแบบ signature เขาอะจอห์นโปเตรุชีอะไรเงี้ย มี50ตัวในโลก
ไม่ได้ต้องจัด
ไม่ได้เลยแล้วราคามันพอๆกับกีตาร์ที่มันขายทั่วไปเลยพี่เข้าใจไหมปกติมันจะทำแพงมากใช่ไหม
ไม่ได้พี่ต้องซื้อ ใช่ใช่
มันทำราคาเกินมันนิดเดียวแต่มันไม่ใช่50ผมหมดไปภายในเวลาแบบ
ค่ะ
เป็นหลักเป็นนาทีเป็นวินาทีอ่ะตอนนี้จะเอานะคูณ2เลย
โอ้โห
แสนกว่าเนี่ยมีคนมาขายว่าเอาไหมผมสั่งมาได้แล้ว 250,000 อย่างเงี้ย
อ้าวอย่างนี้พี่อ้อขามันเป็นการลงทุน
ก็บางคนก็คิดถึงความโลภไง เก็บใส่ดองใส่กล่องไว้ก่อนรออีก5 ปีเอาออกมาปล่อย
อันที่3ค่ะถัดมาก็คือว่าต้นทุนของราคาก็คือ ของฟรี
โอ้เนี่ยมีตัวอย่างเลย
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเล่าในหนังสือเล่มนี้ให้ฟังเขาทดลองผมจำไม่ผิดถ้าเป็น MIT อ่ะพี่รู้จักช็อกโกแลต2ยี่ห้อใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเอาแบบไม่เอาราคาก่อนนะ
ค่ะ
ยี่ห้อ Lindt ของสวิตเซอร์แลนด์ใช่ไหมกับยี่ห้อหนึ่งคือ Hershey Hershey เนี่ยมันถูกกว่าแล้วมัน mass กว่าถ้าพี่เอามาวางขายเนี่ยพี่บอกว่าLindt 25 เซน Hershey เนี่ย1เซนอย่างเงี้ยต่างกันเยอะนะก็พฤติกรรมคนมาซื้อ Lindt เนี่ยเยอะเพราะว่ารู้ในคุณภาพแต่เขาบอกให้ลดราคาช็อกโกแลต2อันเนี้ยอีกกลุ่มทดสอบกลุ่ม
ค่ะ
B ลดไปแค่อย่างละ-1
อืม
25ก็เหลือ24แล้ว1เหลืออะไร
ศูนย์
พี่ว่าเหตุการณ์เปลี่ยนไหม
อุ๊ยจะต้องเอาไป Hershey อยู่แล้วก็มันฟรี
นี่ไงพอลดแค่1เซนเนี่ยมันเปลี่ยนเลยเหตุการณ์มันเปลี่ยนเลยถ้ามีของฟรีเข้ามาเมื่อไหร่เนี่ยมันจะเทมาทางฟรีเลยเพราะคนเข้าใจว่ามันฟรีเพราะจริงๆของฟรีเนี่ยจริงๆมันก็คือของแถมโอ้อย่างแมคโดนัลล์เนี่ยทุกครั้งที่มีตุ๊กตาออกใหม่ไม่ได้อยากกินแมคโดนัลล์แต่ต้องไปเอาอันมันก็ไม่มีนะไปอะไรมันก็หมดทุกที่ต้องรอเดี๋ยวมันจะล็อตมันจะมาวันศุกร์อะไรแบบนี้มันคือของแถมที่เราอยากได้นั่นก็คือสิ่งที่เราต้องมาคิดว่าเอ๊ะไอของที่เราซื้อจริงๆอ่ะเราอยากจะซื้อหรือเปล่ากับเครื่องสำอางก็เหมือนกันนะพี่บางทีพี่ไม่ซื้อเครื่องสำอางจากสนามบินหรือต่างประเทศพี่มาซื้อพารากอนเพราะอะไรฮะเพราะว่ามีของแถมพี่แล้วของแถมมันมีมูลค่าพี่มองของแถมนั้นมูลค่าเป็นส่วนลดแต่จริงเขาบวกเรียบร้อยแล้ว
ใช่ ใช่แล้วบางครั้งอ่ะพี่ออสเขาอุตส่าห์ใจดีให้ของแถมเราเราก็ต้องซื้อเพิ่มใช่ไหมอ่ะมันไม่ได้นะเขาใจดีนะ
<laughs>
พูดเรื่องความใจดีมันมีอยู่บทหนึ่งที่พูดว่า the cost of social norms เป็นภาษาไทยค่ะเมื่อเงินตราแทนที่บรรทัดฐานทางสังคมพี่ออสช่วยเล่าหน่อยเรื่องนี้แปลว่าอะไร
โอเค ยกอย่างเช่นสมมติว่าผมรถยางรถเสียผมอยากให้พี่มาช่วยเปลี่ยนยางให้ผมหน่อยแล้วพี่อยู่แถวนั้นพอดีพี่รู้จักผมพี่แต้วช่วยหน่อยผมลำบากมากเลยเนี่ยถ้าพี่ไม่ติดอะไรพี่ก็รู้จักก็ช่วยใช่ไหมแต่บอกพี่แต้วช่วยหน่อยผมให้พี่50 บาท โอ้โหคนละเรื่องเลยนะ
บ้าเหรอ ออสไปไกลๆเลย
<laughs> ใช่ไหม
เห็นค่าแรงพี่เป็นไรออสนะทันทีทันที
ใช่ใช่หรือพี่เชิญผมมาเนี่ย เราไม่ได้คุยกันเรื่องเงินเลยถูกไหม
ไม่เคย
แต่พี่บอกว่าเดี๋ยวมีค่าตอบแทนให้อาจารย์500 บาทผมอาจจะไม่มาก็ได้
พี่ออสอาจจะเกลียดแต้วแล้วก็บล็อกเบอร์แต้วไปเลยอาจจะเกลียดแล้วบล็อกไปเลย
ใช่บางครั้งเงินมันไม่ใช้ไม่ได้ในบางสถานการณ์ มันเป็นเรื่องของความชอบเป็นเรื่องของความรู้สึกมีเกียรติ อะไรอย่างเงี้ยสำคัญมาก
แต้วเคยมีประสบการณ์เวลาให้ของขวัญหรือว่า มอบเงินหรืออะไรบางอย่างถ้าเกิดว่ามันน้อยมากหรือว่ามันดูไม่ค่อยดีเนี่ยอย่าให้ อันนี้เตือนพี่ๆน้องๆไว้เลยนะคะถ้าเกิดเราจะให้ของขวัญใครต้องตั้งใจให้ถ้าไม่งั้นอย่าให้
ครับ
สำคัญมากเพราะว่าเต้าเคยเสีย relationship ไปแล้วด้วยความไม่ได้คิด แล้วก็ปรากฏว่าไปให้ของขวัญเขาแล้วจากนั้นต้นมา relationship มันก็เปลี่ยนไปในทางที่เชิงลบสาเหตุเป็นเพราะว่าเราไม่ทันได้คิดว่ามันไม่มีคุณค่าพอในสายตาของผู้รับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆเราให้เวลา ให้ความเคารพนบนอบอาจจะดีกว่าก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญก็จะเป็นอีกอันนึงนะคะพี่ออสคิดว่าเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับ
ใช่
Cyber Security ยังไงพี่ออส
คืออย่างนี้ตอนนี้เราพบว่า Cyber Attack เนี่ยมันมาในรูปแบบที่เป็นพฤติกรรมแบบนี้มากขึ้น
อาทิเช่น
เขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเขาเรียก social engineering ก็คือการอำอ้างอิงเรื่อยเปื่อยแล้วสมมติว่าผมส่งเมลมาหาพี่แอลเงี้ยผมบอกว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ASIT ผมจะ IPO ปรึกษาพี่อะไรเนี่ยเป็นเรื่อง story ที่เราคุยกันอยู่พี่ก็ต้องเปิดดูป่ะ
เปิด
มัน story มัน relate กับเรื่องที่เราคุยกันอยู่แต่จริงๆแล้วแฮกเกอร์ส่งมาไม่ใช่ตัวพี่
แล้วเขารู้ได้ไงเป็นเรื่องที่แบบเต้าเคยพูดกับพี่ออสอ่ะ
ได้เลยเพราะว่าเขา search โซเชียลพี่ได้
อ๋อ
เพราะหลายคนเนี่ยปลาหมอตายเพราะปากเพราะว่าโซเชียลทุกคนก็มีchannel ตัวเองใช่ไหมหลายคนเนี่ยพลาดตรงไหนรู้ไหมโพสต์ไปรูปลูกโลกเยอะ public
อ๋อ
คืออย่างรายการพี่อ่ะเป็นรูปลูกโลกไม่เป็นไรเพราะพี่ต้องการให้ทุกคนดู
ค่ะ ค่ะ
แต่ชีวิตส่วนตัวพี่อย่างนี้พี่ไปช้อปปิ้งที่ไหนไปกินที่ไหนเงี้ยพี่ไม่ควรโพสต์เป็นรูปลูกโลกคือสมมติว่าผมจะออกรายการทีวีอย่างก่อนผมไปออกโหนกระแสมาเงี้ยผมจะโพสต์เป็นรูปลูกโลกเลยเพราะให้ผมอยากให้ทุกคนเข้ามาดูผมบอกว่าอ่ะหนังสือดีมีประโยชน์อย่างเงี้ย
ค่ะ
ถ้าผมเป็นรูปคนคู่เนี่ยมัน AI มันจะเอาไป train ไม่ได้
อันนี้คือ Facebook
Facebook ทุกทุก channel
อือฮึ ทุก Channel ค่ะ
ทุกครั้งที่พี่จะโพสต์ พี่สามารถจะ selective ได้ แต่ที่พี่ถามผมว่าทำไม เพราะว่าพี่ Public พอพี่ Public เยอะเดี๋ยวนี้มันมี AI มันเอาไปยำพี่แล้วมันรู้ละว่าพี่สไตล์ไหน
กำลังพูดถึงอะไรอยู่
ใช่ แล้วพอมันรู้ว่าพี่รู้จักกับผมปุ๊บเนี่ยมันก็จะหาทางส่งอะไรมาหาพี่เป็นเมล ส่วนใหญ่มันแฮกร้อยทั้งร้อยนะ90%นะเป็นเมลเท่านั้นเลย แล้วพอเมลมันตรงเนี่ยพี่ก็กดมันจะขอ permission ให้ไปกดตัวนั้นกดตัวนี้พี่ก็นึกว่าอาจารย์ปริญญาส่งมา แต่จริงมันไม่ใช่ผมสมมติว่าผมเป็นปริญญา @asit มันจะเป็นปริญญาแล้วก็จุดอะไรอย่างงี้พี่หนอปะ มันจะแก้ชื่อนิดเดียว
สมมุติว่า
พี่ดูไม่ออก
อาจารย์ปริญญาหอมเอนกก็อาจจะเป็นปริญญา .h
ใช่ใช่ผมถามพี่เนี่ย
อะไรประมาณนี้
J Capital พี่อะอีเมลพี่ @J Capital ป่ะ
ใช่
J ขีดหรือไม่มีขีด
ไม่มีขีด
แล้วผมทำ J ขีด Capital อ่ะ
คนก็คิดว่าเป็น J เป็น J Capital
มีรูปโลโก้บริษัทพี่อะไรเงี้ยนี่มันคือมันอาศัยความคุ้นเคย
ใช่
ความเคยชินที่เรา
กดทันที
กดทันที
เพราะเรารู้จักคนนี้
ใช่
อันนี้ก็เป็นพฤติกรรมอีกอันหนึ่งที่คนจะทำ
ต้องระวัง แล้วก็ตอนนี้มันมีเรื่องอยากจะเตือนเพิ่งออกมาที่ที่แล้วเนี่ยจริงๆเมื่อวานนี้ด้วยซ้ำไป คือพี่ใช้ Office 365 อยู่ไหม
ใช่ค่ะ
พี่จะมี two factor authent ใช่ไหม
อืม
พี่จะไม่ใส่แค่ username
ค่ะ
กับ password
ค่ะ
ตอนนี้มัน bypass ได้แล้ว
ฮะทำยังไงคะ
วันนี้เครียดเหงื่อตกในแอร์เย็นเหงื่อตกเลย
ค่ะ
ก็มันจะหลอกให้กดลิงก์แบบเนี้ยที่เกี่ยวข้องเนี่ย
อุ๊ยน่ากลัวมาก
พอกดปุ๊บมัน compromise คราวนี้มันยึดเมลพี่เลย
เดี๋ยวก่อน
เข้ามาอ่านเนื้อหาข้างในพี่หมดเลย
ฮะ
มาแล้วเริ่มมาแล้ว
แล้วมันก็ใช้ AI อ่านด้วยเร็วอย่างรวดเร็ว
คือมันใช้ AI ในการสร้างไอ้คอนเทนต์พวกนี้ขึ้นมา เพื่อให้มันเนียน เรียกว่าภาษาไทยมันได้ A อะภาษาไทยภาษาที่มันเขียนมาสมัยก่อน มันจะเขียนแบบเหมือนคนต่างชาติพูดไทย แต่ตอนนี้มันภาษาไทยเปรี้ยเลย แล้วก็ไลฟ์สไตล์ด้วย การพูดการจาการพิมพ์มันเป็นตัวเราเลย
Oh my god
ตอนนี้เป็นอย่างนี้อ่ะสมมติว่าผมโทรหาพี่ แล้วพี่ พูด สวัสดีค่ะใครคะ ช่วง10วิเนี่ยมันเก็บเสียงพี่ละเพื่อจะเอาเสียงพี่ไปหลอกคุณพ่อคุณแม่พี่ออกบอกหลอกครอบครัวพี่ เดี๋ยวนี้ไม่ได้ขนาดนี้แล้วคือ พี่ห้ามพูดกับมันเกิน10วิแต่พี่กับผมไม่ต้องละ เพราะเรามี Public ใน YouTube เยอะ มันมีเสียงเราแล้ว เพราะฉะนั้นคือเราต้อง
ร้องไห้ดีกว่า
ใช่เราต้องเอาเสียงเนี่ยไปทำอะไรบ้าๆบอแล้วส่งไปให้คุณแม่คุณพ่อเราฟังว่าโทรมายืมเงินมันเสียงเราเนี่ยเขาจะรู้ว่าไม่ใช่ลูกเราต้อง educate ผู้ใหญ่เราแบบนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้ข้อมูลทุกคนเนี่ยดูรายการอยู่เนี่ยให้ assume เลยนะว่ารวยหมดแล้วแต่เวลาคนโทรมาเนี่ยสรรพากรโทรมาใครโทรมาเนี่ยมันมีเหตุมีผลไหมพี่กลับมาที่ irrational ตรงนี้
อา
ทำไมแบบโหค่าไฟฟ้าจะคืนค่ามิเตอร์ให้ชาติหนึ่งแล้วคุยกันเราตั้งครึ่งชั่วโมงไม่มีหน่วยงานราชการไหนแบบ
ไม่ใช่ มันไม่มีใครที่จะเอาเงินมาให้เราหรอก
มาคุยกับเรานานขนาดนั้นหรอก ใช่แล้วโทรไลน์ด้วยนะมีเหรอราชการโทรไลน์มาเขาก็มีเบอร์มีอะไรถูกไหมคือเรื่องที่มันไม่สมเหตุสมผลนะแต่มันอาจจะล่อด้วยความโลภอะไรแบบนี้เนี่ยหนังสือเล่มนี้ก็เหมือนกันหลายอย่างที่เราไปเข้า trick เพราะว่าเราอยากจะได้ลดอยากจะได้ฟรีอยากจะได้แถมเรื่องราวเดียวกันหมด กิเลสมนุษย์
น่ากลัวมากๆน่ากลัวมากๆมันมีบทหนึ่งพี่ออสที่พูดเรื่องของอิทธิพลของอารมณ์แล้วก็การกระตุ้นรบกวนพี่ออสเล่าเรื่องนี้ลิงก์กับ
เรื่องเดียวกันใช่
Cyber Security หน่อยมันมีพฤติกรรมของมิจฉาชีพหรือแฮกเกอร์อันไหนที่มันเกี่ยวข้องกับการแบบกระตุ้น อย่างนี้บ้าง
คือในช่วงที่พี่ไม่ถูกกระตุ้นไม่มีอะไรมา excited state พี่เป็น state ปกติเนี่ยพี่ตัดสินใจได้ดี
คือสถานะปกติ
ใช่ขอเสริมตรงนี้นิดนึงอันนี้ดีมากเลยเป็นปรมาจารย์ behavioral economics
ก็คือพฤติกรรมเศรษฐศาสตร์
คือในวงการเนี่ยเขาจะรู้จักกัน
ค่ะ
นักวิทยาศาสตร์รางวัลโนเบลสาขาเศรษฐศาสตร์เชิงพฤติกรรมซึ่งหักล้างเศรษฐศาสตร์ที่เป็น traditional approach ชื่อนายเดเนียล คาเยนมันคนนี้ได้รางวัลโนเบลคนนี้เขาเขียนหนังสือชื่อ Thinking Fast and Slow
ใช่ค่ะเป็นหนังสือเล่มดังเหมือนกัน
พี่คงเคยได้ยินบ่อยคิดช้าคิดเร็ว
ค่ะ
ผมยกตัวอย่าง เขาบอกมนุษย์เราอ่ะจะมีความคิดอยู่2 step System 1 กับ System 2 เมื่อกี้ผมเปิดประตูมาเจอพี่อ้าวพี่แต้วสวัสดี
ค่ะ
คือมันสั่งเลยว่าหน้าตาเงี้ยจมูกเงี้ยคือพี่ response ทันทีเลยเขาบอกอันเนี้ยมันมีช่องโหว่ เพราะว่าถ้ามันเร็วเกินไปมันไม่ได้ stop มันไม่มีปุ่ม pause เนี่ยขณะที่พี่โดนกระตุ้นเนี่ยบางทีพี่กดไปเลย
คือ System 1
System 1 พี่ต้องเบรก System 1 ให้ได้ผมยกอย่างสวัสดีครับพี่แต้วพี่แต้วบอกอาจารย์สนใจลงกองทุน ESG กับพี่ป่ะ เนี่ยถือว่าหุ้นกู้ผลตอบแทน10เดี๋ยวนะพี่หุ้นกู้นะ
แล้วก็เป็นพี่แต้วไง
10เป็นพี่แต้วไง
ที่อาจารย์เชื่อ
ถ้าผม System 1 พี่เอา QR code มาเลยเอาบัตรผมไปเลย System 1 แต่ System 2 บอกไม่พี่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมปรึกษาภรรยานิดนึง
อ่า
ขอผมไม่คิดสักวันหนึ่งได้ไหม
หรือว่าใช่เอ๊ะทำไมพี่แต้ว
แต่ คนเราส่วนใหญ่ไปไม่ถึง System 2
<laughs> บางทีกลายเป็น System 0.8 <laughs> ยังไม่ถึงวันเลย
ใช่ใช่เพราะว่ามันจะมีเรื่องกระตุ้นใช่
ไปซะละ ซึ่งการตลาดเขารู้เนาะ
เขารู้ดีเลยล่ะ
แฮกเกอร์รู้ไหม ยกตัวอย่าง
เซียนเลยล่ะ PhD เลยเขาก็เนี่ย phishing ส่งมาหาพี่เนี่ยแล้วเอาเรื่องที่พาดหัวตัวใหญ่ๆเลยใครจะเป็นใครจะตายอะไรสิ่งที่พี่กำลังจะเสียประโยชน์หรือเจ้านายเรียกตัวด่วนอะไรคือมันจะมีเรื่องแบบ urgency อ่ะพอมัน sense of urgency มันมาเนี่ยพี่ก็ต้องเบรกป่ะต้องกดดูป่ะ
มันอยู่แล้ว
พอกดดูปุ๊บซีเรียสก็มีลิงก์ตามมาเลยว่ากดไปดูข้างในเนี้ยพอกดไปก็เสร็จเลยมันมีแต่มันอันนี้มันลึกไปนิดนึงก็พออ่านหนังสือเล่มนี้จบแล้วเนี่ยสติมันจะมา
แล้วเขา
System 2 มันจะมา จะทำอะไรเนี่ยคิดละหนังสือเล่มนี้เขียนเรื่องอะไรรู้ไหมเรื่องของ
<laughs>
default choice ก็คือเวลาพี่สมัครอะไรไม่เอาอะไรอ่ะถ้าเขา default มาพี่มักจะ yes หรืออย่างงี้พี่ไปซื้อคอนโดคำแรกพี่ถามคือขายไปกี่เปอร์เซ็นต์ละ
จริง
พี่รู้ว่าเขาขายอะไรเขาขายแค่30แต่เขาบอกพี่ 70
แต่เขาบอกแต่ว่า 90 แล้วเหลือห้องสุดท้าย
ใช่ ใช่อะไรอย่างนี้
ต้องเอาอ่ะพี่ออสไม่งั้นเดี๋ยวพลาด
ใช่แต่จริงๆพี่ไม่รู้หรอกเขาขายได้เท่าไหร่อันนี้ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆต้องใจเย็นๆนิดนึงหาข้อมูลนิดนึง
เป็น trick เล็กๆน้อยๆแต่ว่าเป็นต้องเรียกได้ว่านี่เลยค่ะ
แต่ถ้ารู้ทีหลังก็ไม่ค่อยดีนะ
นี่เลยค่ะ predictably irrational คือมันสุดแสนจะ
ทุกอย่างมาอธิบายได้หมด
irrational แต่เดาได้
ใช่แล้ว ใช่
คือไม่ได้เป็นเหตุเป็นผลการตัดสินใจของเราก็คือไม่ได้เป็นเหตุเป็นผลเลยแต่ว่าเดาได้ แล้วไอ้เดาได้เนี่ยมันแปลกมากที่ว่าไม่ว่ามนุษย์คนไหนส่วนใหญ่บนโลกใบนี้มันเป็นแบบนั้น
เป็นไงจริง
แล้วเราจะทำยังไงล่ะคะพี่ออสไม่ให้เราตกเป็นเหยื่อของแบบทั้งแฮกเกอร์เหยื่อการตลาดทำให้ใช้เงินเกินตัวและอื่นๆเราจะทำยังไงได้บ้างพี่ออส
กลับมาเรื่องทางพุทธเห็นพี่มีรูปพระเยอะเลยจริงๆทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่ Seven R Covey เขียน Seven Habits จนมาถึงเล่มนี้จริงๆมันเป็นหลักศาสนาหมดเพราะมนุษย์เราเนี่ยมันไม่ได้แบบศูนย์หนึ่งอ่ะมันมีความเป็นมนุษย์อยู่แล้วมันก็มีกิเลสใช่พี่ทุกวันนี้ที่พี่แบบเอายกอย่างศีลแล้วเนี่ยพี่จะเบรกกิเลสของพี่ถูกไหม
ค่ะ ถูก
ไม่ดื่มมากไม่ขโมยของไม่ไปพฤติผิดอะไรเพราะว่ามนุษย์เรามันมีความอยากมีกิเลสไอ้หนังสือพวกเนี้ยคือเขาทำให้พี่เห็นกิเลสของพี่ไล่พี่ลองชะลอดูหน่อย pause แป๊บหนึ่ง
System 2
System 2 Stephen R. Covey เล่มแรกของเขาเลยคือเขาบอกระหว่างสิ่งเร้า stimulus กับ response เนี่ยมันจะมีช่องว่างๆอยู่นิดนึง
อืม
ถ้าพี่เบรกทันมีปุ่ม pause พี่ตัดสินใจได้ดีขึ้นแต่ส่วนใหญ่เราจะไม่เห็นไอ้
ว้าว
pause ตรงนี้เราจะ
ไม่เห็นไม่เห็นเราไปเลยเราจะเห็นเมื่อของมาแล้ว
ซัดเลย ใช่แต่ถ้าเรา pause ตรงนี้ได้เราจะทำให้เราคิดได้แล้วก็อาจจะไม่เอาอันนี้
เหมือนกับไม่ใช่แค่ซื้อของเป็นพฤติกรรมที่ระหว่างบทสนทนาถ้ามีใครสักคนหนึ่งพูดใส่เราแบบด้วยมีอารมณ์แบบแรงๆมากเราต้องจัดกลับทั้งๆที่จริงๆแล้วอ่ะมันอาจจะยังไม่จำเป็นมีใครขับรถปาดหน้าเราเราต้องปาดคืน
ใช่ ไม่ได้เลยเพราะอ่านหนังสือพวกนี้แล้วเราจะเปลี่ยนเลยพี่แล้วก็ประชุมบอร์ดบ่อยสอน IOD บ่อยใช่ไหมเราก็สอน IOD ด้วยกัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
พี่เจอบอร์ดแต่ละท่านพี่ว่าแต่ละคนเป็นยังไง ระดับบอร์ดอ่ะเขาจะส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยจะพูดอะไรเยอะ
ต่างกันมาก แต่ว่าใช่แต่ถ้าเกิดว่าเป็นบอร์ดที่มีประสบการณ์
เขาจะสุขุมลุ่มลึกมากจะพูดอะไรแต่ละคำนี่คือแบบ
ใช่
ปล่อยมานี่คือต้องโดนเลยอ่ะ
พี่ออสขาไม่ถามไม่ได้ประเด็นต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ Cyber Security ที่พี่ออสพูดมาความเสี่ยงต่างๆแล้วแลดูมันล้ำไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยแล้วมันก็เข้าใจเรามากกว่าตัวเราเองอีกเนี่ยแถมปลอมเสียงตัดต่อวิดีโอสารพันสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยใช่ค่ะเราอยู่ในโลกแบบนี้แล้วอะพี่ออสเราจะป้องกันความเสี่ยงหรือปกป้องตัวเองได้อย่างไรบ้าง
สารพัดเลย คือถ้าแก้เอาแบบ long run เลยนะ คือเราต้องมีสิ่งเรียกว่า AI literacy หรือว่า digital literacy literacy มันก็ skill ขั้นต่ำที่พี่พอจะมองออกอะไรออกว่ามันเป็นยังไง บางคนถามหาบอกคลิปหลุดนักการเมืองตกลงเสียงจริงไหมคลิปจริงไหมพยายามจะไปหา tool มา แต่ว่าถ้าพี่กลับมา back to the basic เนี่ยพี่พยายามกลับมาที่ critical thinking คือที่มาที่ไปทางพุทธจะมีเรื่องของอะไรนะ อย่าเชื่อในสิ่งที่เห็น
ใช่ค่ะ
โยนิโสมนสิการ
ใช่ค่ะ
หรือว่าอีกอันหนึ่งก็เรียกปฏิจจสมุปบาท ก็คือเพราะมันมีสิ่งนี้มันถึงมีสิ่งนี้
อืม
ถ้าพี่เข้าใจตรงเนี้ย พี่ก็จะไม่รีบ แล้วพี่คิดว่าเอ๊ะอยู่ๆเขาโทรมามอบของฟรีให้เราอะไร พี่ไม่ต้อง AI อะไรเลย พี่กลับมาแบบ basic เลยบางคนบอกจะไปดวงจันทร์จะออกนอกกาแล็กซี่เอาแค่หน้าปากซอยก่อนดีกว่า เอากลับมาเบื้องต้นก่อนว่าทุกอย่างที่มันทำมาเนี่ยมันเข้ามาเนี่ยมันมีเหตุมีผลไหมอยู่พี่เจ้าโทรมาหาผมยืมเงินโอนให้พี่หน่อยอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่ละ ไม่ได้ชวนผมไปเดทที่ไหนไปดื่มไวน์
<laughs> ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
มันก็ไม่ใช่แล้วใช่ไหมเพราะพี่ก็
ถ้าไปเป็นแก๊ง RCP เราไปอันนั้นถูกอันนั้นถูก
ใช่ใช่ใช่คือเรื่องที่มันไม่มีเหตุผลแล้วอยู่ๆมันโผล่ขึ้นมาเนี่ย หรือแม้กระทั่งลูกขอยืมเงินแม่แม่ออสเองนะ ตอนนี้ออสอยู่รถไฟฟ้าประชุมอยู่เลยโอนให้เจ้าหนี้ออสหน่อยอะไรเงี้ย
60,000 60,000 แม่
โอ้โอ้เดี๋ยวกลับบ้านแล้วเจอกันอย่างเงี้ย อันนี้มันไม่มีเหตุไม่มีผลไงจริงๆผมสอนแม่ว่าให้วางหูก่อน บอกเข้าห้องน้ำอยู่ เดี๋ยวโทรกลับ มันก็จะเป็น system 2 แล้วไม่ใช่ system 1 ละ
พี่ออสมีคำแนะนำยังไงเรื่องมือถือมือถือแต้วตอนนี้มี everything jingle bell อยู่ในมือถืออันตรายไหม
คือมือถือเนี่ยอย่างแรกเลยนะ Android กับ iPhone ก่อน iPhone เนี่ยความเสี่ยงมันต่ำกว่า ถ้าคิดว่าตัวเองแบบจูนเจินอะไรไม่คล่องกลัวอะไรเงี้ยซื้อเครื่องให้คุณพ่อคุณแม่ใช้เนี่ยซื้อ iPhone
ไม่ต้องรุ่นแพงมากได้ไหม
ไม่ต้องรุ่นแพงมาก SE อะไรก็ได้
อืม
แล้ว iPhone เนี่ยมันจะมีอยู่โหมดหนึ่งพี่ท้าลองเล่นดูก็ได้ เรียก lockdown mode โหมดแบบโหดสุดละ ก็คือเราเข้าไปใน setting เนี่ยมันจะมีปุ่มเฟืองใช่ไหมแล้วมันจะมีคำว่า lockdown mode อยู่
ค่ะ
ล่างสุดเลย พอพี่เข้าไปในไอ้ lockdown mode เนี่ยมันจะ close ระบบทุกอย่างของมันแบบซูเปอร์พี่มหา secure
ซุปเปอร์พี่มาสีเขียว
เนี่ย เข้าไปใน privacy ที่เรียก lockdown mode เห็นไหม on เนี่ยมันจะ seal หมดเลย คนนอกโทรมาไม่อยู่ใน contact ไม่ให้รับ FaceTime มาอะไร คือมันจะ seal ให้พี่อ่ะ มันเหมือนว่าติดเกาะให้พี่ แต่ผมไม่เอานะ
น่าจะซื้อให้คุณแม่
ใช่ ถ้าคุณแม่ on เลย แต่เราเนี่ยเราพอจะ manage ได้
ค่ะ
เราก็อาจจะเลือกเอง แต่ของคุณแม่เอา default ไปเลย มันก็จะเบาลง
ก็เราต้องมีสตินะคะวันนี้เราได้เรียนรู้เรื่อง System 1 System 2 พี่ออสค่ะถ้าเกิดว่าจะให้พี่ออสสรุปหนังสือเล่มนี้สัก2บรรทัดพี่ออสจะสรุปว่า
หนังสือเล่มนี้เนี่ยถ้าแปลไทยก็คือ พฤติกรรมพยากรณ์ความไม่มีเหตุผลที่มันมีเหตุผลสรุปนะไอ้ความไร้เหตุผลเนี่ยมันทำให้คนตัดสินใจมันนักต่อนักละแต่ในที่สุดเนี่ยมีนักวิทยาศาสตร์บางคนสามารถจะอธิบายได้ว่าทำไมคนเราถึงตัดสินใจแบบนี้เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่าเราไม่อยากอยู่ในสถานการณ์ที่ว่าเราต้องตัดสินใจอะไรไปโดยอะไรที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยก็ไปอ่านหนังสือแล้วในนี้มันก็จะมีเนื้อตัวอย่างดูพอเราอ่านจบปุ๊บเราก็จะเข้าใจโลกมากขึ้นว่าอ๋อเราเจอนักการตลาดเข้ามาอย่างนี้มีปุ่ม default มีทางเลือกให้เราอะไรเงี้ยพอเราเข้าใจกลเม็ดของเขาแล้วเนี่ยเวลาเราตัดสินใจก็จะง่ายขึ้น
แล้วก็จะมีเหตุมีผลมากขึ้น
มีเหตุมีผลแบบไม่มีเหตุผลอย่างที่ควรจะเป็น
อย่างที่ควรจะเป็น อย่างที่ควรจะเป็นมากขึ้น
ใช่ใช่
เพื่อไม่ให้เป็นเหยื่อนะคะก็ควรจะเข้าใจเรื่องของพฤติกรรมนะคะ Predictably Irrational แนะนำโดยท่านดร.ปริญญาหอมเอนกนะคะวันนี้ขอบพระคุณพี่ออสมากค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Jira Library เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ คณะทำงานที่เราตั้งใจมากๆนะคะในตั้งแต่แขกเรียนเชิญแขกรับเชิญนะคะ ผู้ทรงคุณค่ามีเอกลักษณ์ทางความคิดและมีผลงานมาที่ประจักษ์มาแนะนำหนังสือดีๆนะคะ อย่างเช่นในวันนี้ แล้วก็คราวหน้าจะเป็นยังไงนะคะ โปรดติดตามได้นะคะ on air ทุกวันศุกร์นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขแล้วก็ปลอดภัย แล้วก็ตัดสินใจบน System 2 ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ